สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับไก่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไก่พามากิน ซุปจ้ะซุปซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้พี่น้อง อื้อข้าวเหนียว อันไปข้างนอก เพิ่งกลับมาได้เนี่ยจ้ะ ข้าวไก่บ่แม่นเซาฮ้อนแล้วแต่โอ้ยยังฮ้อนอยู่ อันเฮ็ดอันนึ่งข้าวแล้วแต่ออดชวนออกไปข้างนอก ก็เลยได้ไปข้างนอกก่อน จังได้ <laughs> โอ้ยเนาะ กล้องเข่าปิว อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกทอดจ้ะทุกคนปลาหมึกทอด ซิมเก็บเมิดแล้ว หิวข้าวแห้ง ต้มหน่อไม้ไว้นึ่งข้าวไว้ เพิ่งซุปหน่อไม้พี่น้องแต่หน่อไม้ก็กลับมาซุป ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ <laughs> สวนออกไปข้างนอกก็ก็ได้ปลาหมึกทอดกับข้าวเหนียวปั้นกินไปนำทางแหม อืม อืมพูดน่ะปลาหมึกทอดแซ่บๆ อืม ปลาซุปหน่อไม้แหมคือแซ่บแท้ ไก่ต้มหอมต้มกระเทียมใส่น้ำตอนไก่อุหน่อไม้เลยพี่น้อง ไก่บ่ได้อั่นซุปพริกเอ่อ พริกเอ่อป่นเด้ ซุปพริกสดแต่ว่าต้ม ต้มหน่อไม้ต้มใส่หม้ออุหน่อไม้เลยแซ่บ อืม ปลาหมึก เตรียมพิซซ่าสิอบพิซซ่าให้ลูก ใส่อูฐหลายๆ ป๊าดพุ่นน่ะซุปหน่อไม้ อืม ซุปฮ้อนๆสิแซ่บอยู่นี่แล้วเย็นแล้วก็บ่ได้อุ่นอีก อาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บ มาฮอดบ้านก็ก็ฟ้าวซุปเลย <laughs> ปลาหมึก แซ่บ <coughs> ซุปใส่พริกสดจะหอม โอ้ย <coughs> ว่ามันอันเฮ็ด ตอนน้อยแล้วเด้ <laughs> หน่อไม้ <laughs> ฝนตกมื้อเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศ เมืองสีสัน ซุปหน่อไม้ไก่ แซ่บ อ้าว กระดาษ เสียงแอร์เลยพี่น้อง เสียงเครื่องทำความร้อนวือๆอยู่ เปิดยี่สิบแปดจุดห้าคนเด้ <coughs> หอนวือๆคนเนาะ ตอนลูกไปหับลูกปกไก่อ่ำไก่ไร่สดลงนอกไก่ พากันออกไปซื้อของ กลับมาไก่กับฟ้ามาซุปหน่อไม้พี่น้องเพราะว่าจะได้ไปหับลูก ตอนไปหับลูกแล้ว บัดนี้ก็สิอบพิซซ่า กับข้าว ซื้อทุกมื้อ อืมแซ่บ <laughs> ดูดหอนนิ้ว บางเที่ย เขาคิดว่า ไปซื้อของว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดอันนี้ เพราะแต่ฮอดมื้ออื่นแล้วบ่อยากเด้ เปลี่ยนเมนูใหม่ <laughs> เอาแน่นอนบ่ได้ดอก ต้องซื้อทุกมื้อพี่น้อง บางเที่ยซื้อผักมาหลายๆค่ะจนว่า ตุยหมดพี่น้องมันเน่าหมดเพราะว่า บางเที่ยซื้อผักมาโอ้คิดว่าสิเฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้ สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ <laughs> ไก่อูหน่อไม้ใส่ยานางผง ที่ ตากับยายเพิ่นส่งมาให้จากเมืองไทย หน่อไม้สดหากินยาก หน่อไม้อันนี้ก็ ต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำออกก่อนจังอุ ซุปใส่หัวหอยไหมคือสิแซ่บเนาะ ถ้ามันอยู่เมืองไทยก็ซุปใส่หัวหอยหัวหอย หอยจูบบ้านเฮาไหม มึงดูพี่น้อง กินข้าวเหนียว เป็นคนกินบ่เป็น <laughs> ไก่บ่ค่อยกินข้าวเหนียวตัว เพราะว่าเหมือนแบบท้องเฮาแบบบ่ค่อยย่อยไหม แต่ก็อยากเนี่ยมัก มาละจังแลนตึมๆ ข้าวเหนียวกับซุปหน่อไม้ กับปลาหมึกทอดก็
Nog
ตามหา iPad iPad เราสอนพันแล้ว
Jeg
<laughs> เลิกโรงเรียน แล้วมาม่าอบพิซซ่าให้
Jag vill ha pizza.
พิซซ่า ใส่ไอ้นั่นเยอะๆ เยอะๆข้าวเหนียวเยอะบ้างวัสเกอร์ฮันก่อน
Kan jag ta lite?
ล้างมือก่อนค่ะ กินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว พิซซ่าเพิ่น ใส่ชีสซื้อชีสมาใส่ผสม ซื้อชีสมาใส่หลายๆ แซ่บปลาหมึกเอาอยู่พี่ก็มี
Glitchy.
แซ่บ <coughs> เกยก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้องไอ้ลูก ลูกเกยสิได้อบพิซซ่าให้ลูก มาฮอดแล้วสิหิวเลย วันศุกร์มื้อนี้ เดี๋ยวแกจังสิกินต่อ ปลาหมึก ซื้อมาแต่เมืองไทยเลยนะจ๊ะซื้อมาแล้วมาอัด อัดช่องฟรีซไว้ ยามสิทอดเอามาล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความปลอดภัย <laughs> มาล้างก่อนจังบ่เค็ม ตัวใหญ่อยู่เด้ ทอดแล้วเขาก็เหลือส่ำนี้ล่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อีกจะคำก่อน ตกเละซะละ คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจากช่องน้อยๆของช่อง <coughs> แม่ไก่พาแซ่บ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวกินต่อพี่น้องอบพิซซ่าให้ลูกก่อน